อุ้ยเรียบร้อย อุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยงัดสับไว้สับไว้ ตีอะไรเนี่ยตีนเตะเหรอ ไต่เอ็มฟอกไต่เอ็มฟอกทำงานแล้วครับ
เอ็มฟ็อกครับ
ไต่เอ็มฟอกไต่เอ็มฟอก
เฮ้ยหลุด
อ้าว
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ไม่รุดไม่รุด เต้ยเต้ยเราไต่เอ็มฟอกวิ่งก่อน วิ่งไม่ได้ ไต่เอ็มฟอกทำงานแล้วใหญ่ไหมเต้ย
น่าจะ
ใหญ่ไหมงัดขึ้นมาจากป่าระวังขาดนะ ตูมยู่เลยอะโอ้โหเต้ยเรา นี่อุตส่าห์ไปขุดมาจากใหม่นะดินเลยเนี่ยเอามาเป็นเพื่อน <laughs> โอ้ยโอ้โหเขาตังเรือไปแล้ว ไต่เอ็มฟอกครับไต่เอ็มฟอก
ขึ้นมา ขึ้นมาใหญ่ใหญ่
3-4ต้องมีอะโอ้โหเรียบร้อยโอ้โหตัวนี้มีสี่เว้ย
อุ้ย
สี่จะไปห้าวะเนี่ย
สี่จะไปห้าแล้ว
โอ้โหน้าทุกตัวเลยครับ วันนี้คนหลังเรือลอกก่อนเลย <laughs> ขอยืมปลาขอยืมปลา
ขอยืมปลา
โม้ยนะ
ได้ครับได้ครับเอาไปเลยครับ
โอ้โห โอ้โห ผมไม่ได้ใช้ตีนเตะครับตอนนี้กำลังตีเบ็ดอยู่นี่ครับ
อุ้ย
โอ้ไซส์นี้
ห้าได้แน่
4 ถึง
สี่ฟ้า
5 โลครับกับเหยื่อตีนเตะจากผมนอตครับ เหยื่อตีนเตะที่ผมใส่เบ็ดโอเนอร์ครับ 5O นะเต้ยมาทางนี้นะ เบ็ดโอเนอร์ 5O ที่มีความเฉียบความคมเห็นไหมครับ นี่ปลาป้านะครับเนี่ยกำลังจะออกสีนะจะกำลังไข่ กับเหยื่อตีนเตะจากผมนะออสครับ body ใหญ่ครับน้ำหนักดีตีไกลครับไม่ต้านลมครับเบ็ดโอเนอร์ 5O ที่มีความเฉียบคมครับ150 บาทครับซื้อ1ได้ถึง2ครับอันนี้ปลาเข่าแต่เรายืมโม้ <laughs> โอ้สายนี้สายสวยนะ
สวยสวย
เหยื่อตีนเตะ จากผม นาออสครับนะ ที่จะไม่ทำให้น้าผิดหวังครับ150 บาทได้ถึง2ตัวโอเคครับถ่ายภาพนิ่งก่อนครับ